ต้องบอกก่อนเลยว่าโปรแกรมเถื่อนหรือแอปพลิเคชันเถื่อนเนี่ยเป็นลูกสมุนของมิจฉาชีพเลย เป็นแบบว่าแม่ทัพหัวทัพนำหน้าเข้าไปขโมยข้อมูลใดๆไอ้ตัวแอปเถื่อนเนี่ยจะเป็นตัวที่มิจฉาชีพจะหลอกให้เราทำการติดตั้งด้วยการที่บอกว่าใช้แอปนี้ดิฟรี สามารถใช้งานได้อย่างไม่เสียตังค์หรือรวมถึงแอปพลิเคชันเกมเถื่อนที่ไปหลอกให้ติดตั้งก็ตามบนมือถือหรือบนคอมพิวเตอร์ก็ตามแอปพวกนี้จะสามารถขโมยข้อมูลรวมถึงดูพฤติกรรมการทำงานบนคอมพิวเตอร์หรือบนมือถือได้จากแอปพวกนี้ ต้องบอกก่อนว่าแอปเถื่อนเนี่ยถ้าเป็นลูกสมุนของพวกมิจฉาชีพนะแอปตัวนี้สามารถทำได้แทบทุกอย่างที่เครื่องหรือมือถือเครื่องคอมพิวเตอร์หรือมือถือโดนติดตั้งลงไป ไม่ว่าจะเป็นดูข้อมูลที่มีการใช้งานอยู่บนคอมพิวเตอร์หรือบนมือถือเข้าใช้งานแอปธนาคารหรือดูดข้อมูลส่งออกกลับไป ส่วนหนึ่งแอปพวกนี้ทำให้เกิดข้อมูลรั่วไหล แล้วก็ดูดเงินธนาคารเนี่ยก็คือจากแอปพวกนี้เป็นหลักครับ การป้องกันเนี่ยหลักๆก็คือไม่ติดตั้งซอฟต์แวร์เถื่อน ติดตั้งซอฟต์แวร์จาก Store ที่ได้รับการน่าเชื่อถือเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นApple Store Play Store หรือว่า Huawei หรือจากแอปผู้ผลิตเท่านั้นนะครับ แล้วก็ติดตั้งแล้วเช็คให้ดีว่ามีการขอ permission การใช้งานบนเครื่องอย่างเหมาะสมจะช่วยได้ครับ